ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีนักลงทุนผู้ที่ชื่นชอบความเสี่ยงทุกๆท่านนะครับ เช่นเคยนะครับ กลับมาอยู่กับบังมีนนะบังมีนก็มีทีเด็ดสกอร์สูงนะครับ1ตัวเอามาให้ทุกท่านเลือกพิจารณานำไปลงทุนกันนะครับสำหรับหน้า YouTube มีให้ทุกท่านเพียงวันละ1ตัวเท่านั้นนะครับ ท่านใดที่ต้องการเพิ่มเติมนะครับ ต้องการเพิ่มเติมต้องการตัวแก้นะครับ หน้า YouTube อาจจะตายนะครับ แต่ในกลุ่มเนี่ยมีตัวแก้ให้ท่านแน่นอนนะครับ อยากได้ตัวแก้ต้องการเพิ่มเติมเนี่ยแนะนำไปเอาในกลุ่มนะครับ วิธีเข้ากลุ่ม Line ID บังมีนแปะไว้ให้แล้วนะครับ ทางด้านซ้ายมือมุมบนนะครับ BANGMEEN 69นะครับบังมีน69 แอดไลน์มาสอบถามกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ว่าวิธีเข้ากลุ่มท่านจะต้องทำยังไงนะครับ รับรองว่าง่ายมากๆสำหรับวิธีเข้ากลุ่มนะครับ ใครสนใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ทักมาหาบังมีนได้เลย เดี๋ยวบังมีนจะบอกให้ว่าวิธีเข้ากลุ่มท่านจะต้องทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอไปสรุปผลบอลคู่ที่บังมีนได้ให้ไปเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับสำหรับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับบังมีนให้ใส่คู่ระหว่างใส่สกอร์สูงคู่ระหว่างโรม่ากับนาโปลีนะครับ ใส่สกอร์สูงเต็มเกมไปที่เรทราคา 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะครับ ผลปรากฏว่านะครับจบเกม 90 นาที เสมอกันไป0-0นะครับ แม่ง 90 นาทีบอลไม่ยิงกันเลยนะครับ 90 นาทีบอลไม่ยิงกันเลยนะครับ เป็นไปได้นะครับ เกรดบอลอย่างโรม่าเกรดบอลอย่างนาโปลีเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ อย่างน้อยๆนะครับ คือยิงกันสักฝั่งละเม็ดก็ยังจะดูดีกว่าอีกนะครับ ไม่รู้มานั่งแดกกาแฟกันหรือมาเตะบอลกันนะครับ ก็จบเกมไปถือว่าเสมอกันไป0-0ก็เราเสียเต็มนะครับ เสียเต็มสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ กลับมาได้วันเดียวนะ เมื่อคืนก็กลับมาเสียอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้คัดตัวเน้นๆให้1ตัวนะครับ ท่านเอาไปเลือกเอาไปพิจารณาดูได้เลยนะครับ ท่านชอบท่านก็ตาม ท่านไม่ชอบท่านก็สวนนะครับ ไม่มั่นใจก็ปล่อยผ่านนะครับ ไม่ต้องเล่นนะ ไปหาตัวอื่นไปคัดเล่นเองได้เลยนะครับ ตามนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยสำหรับท่านที่ตามบังมีนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวมาถึงที่เด็ดวันนี้กันเลยนะครับ ที่เด็ดวันนี้คู่ที่บังมีนมองไว้นะครับ เป็นบอลเยอรมันลีก้า3นะครับ คู่ระหว่างดุยส์บวกนะครับ เจอกับไกเซอร์สลาวเทิร์นนะครับ คู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ ตามเรทราคาหน้าบ้านผลบอลนะครับ เรทแรกเปิดมาที่เสมอปัจจุบันขยับขึ้นไปอยู่ที่ปปนะครับ เรทนี้นะครับสกอร์สูงไม่น่าจะเปิดมาสูงสักเท่าไหร่นะครับ คือตามพิจารณาคือบางมีน วิเคราะห์อะไรได้ไม่มากครับสำหรับหน้านี้นะครับ คือถ้าไม่เลือกเล่นราคาต่ำไปเลยแบบนี้ก็อาจจะเลือกเล่นราคาสูงไปเลย คืออาจจะมีราคาต่อรองกันที่1ลูกหรือลูกควบลูกครึ่งนะครับ หรือลูกครึ่งควบ2แบบนั้นนะครับ ก็ เลือกเล่นราคาแบบนั้นบอลก็ค่อนข้างที่จะชัวร์เหมือนกันบอลมีโอกาสที่จะยิงกันเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเปิดราคามาสูงบอลก็จะยิงกันเยอะแต่สำหรับบอลเยอรมันเนี่ย คือ มันเป็นอะไรที่เป็นบอลที่ยิงเยอะนะครับพวกเยอรมันพวกฮอลแลนด์ไม่ว่าอย่างยิ่งเยอรมันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลีก1ลีก2ลีก3เนี่ยจะยิงค่อนข้างเยอะต่อยิงต่อ1เกมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นจึงเลือกหยิบตัวนี้มาให้ทุกท่านพิจารณานำไปลงทุนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าตัวเลขหน้าเบ็ด365กันต่อเลยนะครับตัวเลขหน้าเบ็ด365 เบ็ด365นะครับเว็บพนันถูกกฎหมายของทางฝั่งยุโรปอย่างเบ็ด365เปิดราคา Asian Handicap rate แรกเปิดมาที่เสมอปัจจุบัน ขยับขึ้นไปอยู่ที่ปปนะครับแล้วก็สูงต่ำสูงต่ำสวยๆนะครับเปิดมาที่ rate 2ครึ่งควบ3นะครับเอา2 rate นี้มาเปรียบเทียบกันนะครับเอา2 rate นี้มาเปรียบเทียบกันตามตำรา ค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงไปชัดเจนเลยว่าเอ็นเอียงไปทางสกอร์สูงนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า rate เสมอที่เปิดมาที่เป็น rate ล่วงหน้าเนี่ย สูงต่ำนะควรจะอยู่ที่2ลูกไม่เกิน2ลูกครึ่งนะครับไม่ควรต่ำกว่า2ลูกและไม่ควรเกิน2ลูกครึ่งถ้าต่ำกว่า2ลูกให้ใส่สกอร์ต่ำได้เลยถ้าสูงเกิน2ลูกครึ่งให้ใส่สกอร์สูงได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้นะครับเบ็ด365เปิด rate สูงต่ำมาถึง2ลูกครึ่งควบ3เกิน rate ไป1เลเวลเพราะฉะนั้นเลือกใส่สกอร์สูงได้เลยนะครับมีโอกาสทำกำไรให้ทุกท่านได้แน่นอนสำหรับบอลคู่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่สถิติ head to head ของทั้ง2ทีมนะครับ head to head ของทั้ง2ทีมนะครับที่เคยพบกันมา5เกมหลังสุดนะครับสกอร์สูงนะครับสกอร์สูงใน rate 2ลูกครึ่งนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะอยู่ใน rate ใน range นะครับสกอร์สูงเต็มเกมใน rate 2ลูกครึ่งนะครับ5เกมเนี่ยออกสกอร์สูงทั้ง5เกมนะครับออกสกอร์สูงทั้ง5เกมเลยก็คือ นัดล่าสุดที่เจอกันครับเสมอ 2-2 4 ลูกนะครับอันนี้4ลูกนะ ก็ถือว่ายิงกัน4ลูกแทบทุกนัดนะครับอันนี้ก็4ลูกนะ4ลูก5ลูกก็ถือว่ายิง 4อย่างน้อยๆนะครับต่อ1เกมยิง4ลูกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเป็นอีกตัวหนึ่งเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งที่น่าลงทุนนะครับสำหรับบอลคู่นี้นะดุยส์บวกกับไกเซอร์สลาเทนนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่หน้างานอีกทีนะว่าหน้างานเปิด rate อะไรมาบ้างนะครับไปดูกันที่หน้างานกันเลยนะครับหน้างานเปิด rate อะไรมาบ้างสำหรับคู่นี้เยอรมันลีก3นะครับหน้างาน เปิดมาด้วยกัน2 rate นะครับมี rate 2ครึ่งควบ3กับ rate 2ลูกครึ่งนะครับเล่นได้ทั้ง2 rate เลยนะครับ rate 2ลูกครึ่งจ่ายน้ำที่ 7-6 น้ำดำนะครับแล้วก็2ครึ่งควบ3จ่ายน้ำดำ 1.00 นะครับบังมีนมองว่า เล่น rate กินเต็มๆไปเลยดีกว่านะครับให้เล่น rate 2ครึ่งควบ3ไปเลยนะเพราะฉะนั้นสรุปเลยแล้วกันนะครับให้ใส่คู่ระหว่างดุยบวกกับไกเซอร์สลาเทิลนะครับดุยบวกกับไกเซอร์สลาเทิลให้ทุกท่านใส่สกอร์สูงเต็มเกมไปที่ rate 2ครึ่งควบ3นะครับนี่ให้ทุกท่านใส่คู่ระหว่างดุยบวกกับไกเซอร์สลาเทิลนะครับใส่สกอร์สูงเต็มเกมไปที่ rate 2ลูกครึ่งควบ3นะใครชอบก็ตามนะครับใครขัดก็สวนใครไม่มั่นใจไม่ต้องเล่นนะครับใครไม่มั่นใจไม่แน่ใจไม่ต้องเล่นนะครับเว้นไว้ได้เลยนะครับท่านสามารถไปคัดไปคิดเล่นเองได้เลยนะหรือถ้าท่านขี้เกียจคัดขี้เกียจคิดนะครับแนะนำให้ไปเอาในกลุ่มนะครับวิธีเข้ากลุ่มก็ตาม LINE ID ที่บังมีนแปะไว้ให้ทางด้านซ้ายมือมุมบนนะแอดไลน์มาสอบถามกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับว่าวิธีเข้ากลุ่มท่านจะต้องทำยังไงนะ LINE ID ก็ BANGMEEN69 นะบังมีน69 แอดไลน์มาสอบถามกันได้นะครับตลอด 24 ชั่วโมงว่าวิธีเข้ากลุ่มท่านจะต้องทำยังไงนะครับฝากไปกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่องบังมีนทีเด็ดบอลไปด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทีเด็ดโดนๆที่บังมีนจะเอามาลงให้ทุกท่านได้รับชมทุกวันวันละ1คลิปเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับขอให้ผลประกอบการกลับมาอยู่ในแดนบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้บังมีนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม